โอเคนะครับ เดี๋ยวลงต่อ ปลากำลังกินเบ็ดดีๆเลย เดี๋ยวนั่งต่อครับ เมื่อกี้นั่งตูดชาเลย เฮ้ยปลาตอดปลาตอดปลาตอด ตอนครับ อุ้ยดึงไปแล้ว อุ้ย สวยงามอีกแล้ว ไม่ได้ใหญ่นะครับแต่งาม สวยครับ แต่เมื่อกี้ใหญ่จริงครับ อุ้ย โอ้เสียงอะไรอีกแล้วในเครื่องผม ขออภัยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลงเบ็ดต่อ ปลากำลังกินเบ็ดดีเลยนะครับ ไป ลงต่อ เดี๋ยวรอมันกินแล้วผมจะวัดสวนขึ้นมา โอ้เรียบร้อยครับ นี่ครับ เรียบร้อย โอเคครับมันมาครับ ครับเดี๋ยวผมตกต่อครับเหยื่อก็ ยังเหลือเยอะนะครับ เพราะผมใช้แบบประหยัดนะครับ เพราะว่าแล้วปลามชอบเข้าช่วงเย็นนะครับ ครับรอปลากิน เอาลากไปลากไปนี่เรียบร้อย ลากไปปุ๊บเรียบร้อยเลย นี่มันมานะครับคลิปนานนิดนึงครับพูดบ่อยละ เดี๋ยวผมโยนต่อ อืมเชือกพันกัน บ่อยจุงเบย ครับเดี๋ยวรอปลากินครับ ผมไปเยี่ยวนะครับแล้วให้พ่อผมรอรอวัดปลาครับ ได้ละไซส์งามๆโอเคครับ วันนี้ปลากำลังกินครับรอจังหวะวัดก่อน กำลังลากไปนะครับ ให้มันลากไปก่อนอุ้ย อุ้ยไซส์งามไหมครับ นี่ใหญ่ขึ้นมานะครับ ครับ ครับมันมานะครับ ครับตกต่อผมพ่อผมลากแล้ว ลากแล้วจมแล้วอุ้ยไม่อยู่ครับ ไปครับเดี๋ยวรอดูของผมครับ ท่านผู้ชมเมื่อกี้เปิดเปิดคลิปไม่ทันครับเอาเยอะ กินต่อๆกันครับปลาเหมือนจะกำลังเข้าครับ เข้าเยอะด้วย โอ้ย โอเคครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็อุ้ยของพ่อผมกินแล้วจมแล้วอุ้ย อยู่นะครับ เดี๋ยวเราดูของผมครับ มันจะอยู่เปล่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงครับ ไหนพอช่วยหน่อย นี่ครับสวยครับ จบแล้ว อุ้ยเรียบร้อยครับ ครับผมว่าเราจะไปไซส์นี้ครับมินิครับ ของแท้ครับ ตกต่อ เดี๋ยวเรามันกินนะครับล้างมือก่อน ครับเดี๋ยวมันกิน เมื่อกี้ทุ่นผมหายนะครับนี่ เมื่อกี้ทุ่นหายตัวใหญ่แล้วครับไม่ค่อยใหญ่ครับ งามนะครับ ทุ่นหายเมื่อกี้ลืมเปิดกล้องเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราโยนเบ็ดลงต่อครับ ทุ่นชอบหายนะครับ ทุ่นหายแล้วครับ อืมทุ่นหายแล้ว เรียบร้อย ได้สักทีครับ นี่ครับ โอ้ย ได้สักทีครับ ทุ่นหาย ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ขอตกต่อนะครับ ฝนตกก็กลับบ้านครับ ดูเหมือนว่า ฝนยังเพิ่งตกแบบไปปล่อยลินนะครับ เดี๋ยวเราปลากินครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ปลากินนะครับ เดี๋ยวเราปลากินครับ โอ้ยผมพอผมได้แล้วสุดยอดเรียบร้อยฮะนี่ผมพอผม เดี๋ยวเราดูของผมได้ครับ ของผมกินแล้วกินแล้ว เดี๋ยวรอทุ่นจมนะครับ เดี๋ยวเรารอทุ่นจมนะครับ ลากไปอยู่ลากไปอยู่ <laughs> อุ้ยได้ละตัวเล็กครับตัวเล็ก สุดยอดครับ โอเคนะครับแล้วก็ตกต่อไปเรื่อยครับ ฝนเริ่มแล้ว เริ่มมีการฝนโอ้ยของพ่อผมอีกแล้วหายแซบครับ ทุ่นหายแซบของผมก็เริ่มมีอาการเหมือนกันนะครับ นิดหน่อยครับ เดี๋ยวรอดูก่อนครับ จมนะครับเมื่อกี้จมอ่ะจม แต่ไม่โดนไม่อยู่ครับต่อละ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 ตัวเล็กเหมือนเดิมนะครับ ลากไปหาเบ็ดพ่อผมละลากไปแล้วลากไปแล้วเฮ้ยลากไปแล้วลากไปแล้วนิ่งเลยแคบเดี๋ยวรอกินเฮ้ยจมจมจมกี้จมนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ป่ะสวน โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เริ่มตกแรงเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ผมมาทำให้ต่อนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับทุ่นจมพอดีอือไม่โดน ไปฝนตกหนักแล้ว บ๊ายบายครับ